ตกใจเพราะปกติก็ไม่ไม่ซื้อ
มีมีแต่คนดีใจ
นะ
ปกติถือแต่สองตัวเนาะ
ตาม
สองตัวสามตัว
ฟังยาก
โอ้ยเก่งนะหกตัว
โอ้รางวัลโอ้รางวัลที่สามมาแล้ววันหน้ากันแล้ววันที่สองแล้ววันที่หนึ่งแล้วประเดี๋ยวนี้ รอรอของข่อยเหรอวะ โอ้ย
ของค่อยรางวัลที่สองใช่ไหม
น้องสาวอยู่บ้าน
ผมมารางวัลที่หนึ่งครับ
เอา
หนูน้องสาวย่ายอยู่บ้าน
เอาปตักต้มยำมาที่ต้มยำ
ดีใจน้ำ
อะไร
ก็
ยายละไอ้
ต้มยำบ่เห็น
หม้อบางไงหนึ่งอยู่ในครัวน่ะ
เพิ่นดีใจน้ำ
บ่
เออ
ปลาหลายเพิ่นห้องไห้
มาสิถือกล้องให้แล่นไปตักไป
ไม่เราซื้อแต่เก้าเก้าเจ็ดแต่ไม่รู้
มันไม่
แซลมอน
ไปไหน
มันไม่มีเนื้อแล้ว
จ้าจะตัก
หาไม่เจอ
หมดแล้วเหรอครับ
แล้ว
มีแต่น้ำ
โอ้มันเหลือแต่น้ำ
อ๋อหมดแล้ว
มีแต่ปลาหอม
ที่แรกเขามาตักมาอยู่แต่มันไม่มีตอน
ป้ากำลังกินแซ่บนะคะ
เขาตอนเขาตอนเขาตอน
ถึงปาก
ตามมาตอนตามมา
มันไม่มีตอนละ
ตรงนี้ใกล้ๆน้อง
ป้าจะเอาปลาร้า
อันนี้อะไรอ่ะน้องมนหมูเหรอ
ป้าขอตอนปลาร้านะคะ เอฟ ซี นะคะป้าอยากฉีกปลาร้านะคะ
มา
ป้าขอตอนปลาร้า
ผมเลือกตำมะฮุงจานเดียวนี่พี่มนต์นั่งกินในนี่ฮอดบ่ายโมงคุณกับบลุก
โอ้เจอตอนแล้วงานนี้
ได้ฉีกตอนปลาร้าแล้ว
โอ้ประแดกตอนผม
แดกตอนค่ะ
ได้จิ้มต่อปอบปอบ
เนาะพี่เหรอ
จ้า
โอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนก็นัวด้วยนะ
โอ๊ต
ขอบคุณค่ะ
อืม ตอนปลาร้าแซ่บด้วยปลาร้าก็นัว
ใช่ จำไหมฉีกละจำไหม
นั่นก็พี่อะน้อง
ดีแล้ว
โอ้ยเอาไปเนี่ยนะเฮ้ย
นี่แบบเมื่อวานเย็นนะ
บ่แล้วจักเทื่อเฮ็ดจังใดนี่คือโดน
ดีมากกินอย่าง
จักอิหยังบ่เว้ยสน
คักแต่โอ้
เนี่ย
โอนกล้องคนเดียว
ย
โน้พี่อยู่นะ
มันอร่อย
ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมวิ่งเร็ว
อ๋อ นี่ไอติมมาไอติมฟรีไอติมฟรีใช่ไหม
แสบเอาไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นู่นฟรีอยู่นู่นค่ะ
อ๋อ
อยู่ตรงโรง
เรียนเร็วสู่พี่มนต์
อ๋อก็ไปจัดตรง
ทาน
ได้บ่
นู้น
ค่ะอยู่ตรงโรงทานเลย
เว้ยคนแปลงลำไรอ่ะ เรียนไปพวกกี่ชีวิต สมไปเลย
ไว้ใส่ใส่ผ้าถุงขนาดใส่ผ้าถุงยังแลนเร็วเลย
แล้วก็เนี่ย
โอ้โหเด็ดตอนปลาร้าแล้ว
ปลาร้าเนี่ยมันนัวมาก คือปลาร้าที่เราจะกินมันต้องมันต้องถูกปากเราด้วยนะ บางที่จะเนื้อแน่นไปบางที่จะนั่นไป
ป้าเนี่ยเวลากินข้าวอย่าขึ้นไลฟ์หรือนั่นได้ไหม
นู่น
ฮะ
เวลาขึ้นอยากขึ้นไลฟ์ได้ไหมเวลาป้ากินข้าวอ่ะ
ไม่ได้เลยค่ะมันเป็นจังหวะไง
มันหิวไง
ฮะ
ป้ากินแล้ว เรื่องของ
อ่าง
ฮะ
เออ
อ่างใช่ไหม
มันหิวตามป้าไง
มันอยู่ ช่วงเวลาที่จะเป็นอะไรคนเดียวไม่มีไงเพราะคนเยอะมาก
อืม
อย่ามาแนมน้ำหน้าเฮ้ย
ป้ากินอะไรก็
เนี่ย ในห้องก็เป็นลูก
กินอะไรก็น่ากินน่าอร่อย
มันอร่อยค่ะถ้าเป็นแบบอาหารมันบ้านเรามันจะอร่อย
เนาะ อืมเห็นนั่งกินแล้วแบบ
แต่ให้หนูไปกินผัดกินอะไรหนูไม่เท่าไหร่นะ
กินอ่างบ่าวมืดก่อนเว้ย
ไม่บอกตรงนะปกติพี่ไม่ค่อยนั่งข้าวเหนียวแล้วพอเห็นป้ากินเราชอบข้าวเหนียวเลย
เขาเพื่อนนางจูบอก
กินนิดนิดหน่อยหน่อยก็น่าอร่อย น้องมน
ไปให้ลุงกินหาง
เก้าอี้
ป้าแตนกินแซ่บ
นั่งลงไปเลยก็เพื่อนนะนั่งลงไปเลย
แม่กินแล้วบอก
ป้าแตนฉีกตอนปลาร้าเลยนะคะป้าแตนชอบมากเลยฉีกปลาร้าค่ะ
บ่ต้องนั่งยอดนั่งลงไปเลย นั่งลงกับพื้นเลย
เนี่ย
อ้าว
แซ่บอีหลีเด้อเพิ่
นั่งเลย
เล่นแป๊บเดียว
นบอกว่าโอ้ยเจอปลาร้าแล้วดีใจว่า
หืม
อันนี้เบิร์ดว่ะ
ซาน
ฮะปลา
แล่นแล่นแปลข้าวเหนียว
นี่ไงข้าวเหนียวที่บ้าน
เอา ไม่ได้หายไปละหนูดูแล้ว
ไม่ไม่ไม่พออยู่
กินเยอะกว่านี้ไม่ได้ต้องกินขนมจีน
อ๋อ
เดี๋ยวกินขนมจีนอยู่
อุ้ยปลาร้าถูกใจมากเลย
อืม
อร่อยเนาะ
โอ้ในป่าแซ่
บ่ได้
ปลาร้านัว
บแห้ง
จะบ่ได้ขอเพิ่นเมื่อหน้านำบ่ล่ะ
ปลาร้าแซ่บ
ปลาร้านัว
อืม
ปลาร้านัวมาก
ปลาร้านัว
คือเรากินที่ตัวมันก็จะรู้ว่าปลาร้ามันนัวไม่นัว
คัน คันมันบ่เค็มน่ะมันแสบรส ถ้าเนื้อมันบ่ค่อยเค็มนะ
ปลาร้านัวมัน
อืม แสบก็กิน สัวของอยู่นี่ได้จี
อยากถ่ายไปเด้มัน
แค่น้ำลายไหลแล้วเนี่ย หิวแล้วนะ
พี่แอนชอบกินปลาร้าเจ
โอ้ยจะข้างในในบัดนี้
อยากกินปลาร้าบ่
จะชอบปลาร้าเจพี่แอน
ป้า ป้า กับข้าวเต็มเลยส่งอะไรให้มาอ่าอย่างเดียว
ขอโทษขอโทษ
ข้าวเต็มเลย
เออเนอะ
โอ้ย
เดี๋ยวรอกินพร้อม
ส่งอะไรก็อ้ายังแฮน
แต่ปลาร้านี่แซ่บนะ ปลาร้าแซ่บ
มาอีกดู สิบ่ได้กินดีเด้บัดนี้ถ่ายคลิปแล้วเจ้า
อ่ะเอาให้จริงๆให้จริงๆอ่ะ
ไม่กินแล้วครับมันแค้น โอ้ย
ขาดอันหนึ่งนะ ขาดน้ำอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวต้องล้างมือ
เอาสีปลาแดกกินเล่นกันได้ปะ
ได้ มันนัวแล้ว
อันนี้ฮ้อนๆจำเนี่ยโอ้โหแซ่บ
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ
ป้า
กดแชร์เหรอ
สวัสดีค่ะ
เป้าเนี่ยโนเกินน้ำลายหายเนี่ยหนูอยากแห้งด้วยน่ะ
เอาให้มันหยา